หากใครกำลังมองหาร้านเติมเกมต้องนี่เลย Overtopup ร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอน ตอนนี้ทางร้านมี 2 โปรโมชั่นมาฝากสำหรับชาว Genshin Impact ด้วยนะครับ โปรโมชั่นแรกใช้ ID Password ในการเติมราคาก็จะถูกมากๆ โปรโมชั่นที่ 2 ใช้ UID ในการเติมราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ยังไงก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ ถ้าใครสนใจสามารถสอบถามไปที่เพจ Overtopup หรือ แอดไลน์ overtopup ได้เลยครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกอล์ฟนะครับแน่นอนว่าเพื่อนๆที่เล่น Genshin Impact ทุกคนคงมีตัวละครที่ชื่นชอบกันอยู่แล้วใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นตัวละคร4ดาว หรือตัวละคร5ดาว ซึ่งตัวละคร5ดาวมักจะตกเป็นตัวเลือกแรกๆนะครับที่หลายๆคนเลือกเปิดหามาเล่นกัน แต่ล่าสุดก็มีอีกหนึ่งตัวละครนะครับอย่าง HEIZOU ที่ต้องบอกว่าทั้งเก่งและคุ้มในตัวเดียวนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเหตุผลอะไรบ้างที่ทำให้ HEIZOU เป็นตัวละคร4ดาวที่เก่งอันดับต้นในเกมนี้ ก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์และกดติดตามไปด้วยนะครับ เรื่องแรกนะครับผมก็คือเป็นตัวละคร4ดาวที่สามารถนำมาเล่นเป็น main DPS ได้ ตอนนี้ต้องบอกว่าตัวละคร4ดาวน้อยตัวนะครับที่สามารถนำมาเล่นเป็น main DPS ได้ ส่วนใหญ่ตัวละคร4ดาวมักจะถูกจัดเป็น sub DPS หรือไม่ก็พวก support นะครับ แต่นั่นไม่ใช่กับ HEIZOU เพราะเราสามารถนำ HEIZOU มาเล่นเป็น main DPS ธาตุลมได้นะครับ และถึงแม้ว่าตอนที่ตัวละครนี้ปล่อยมาช่วงแรกๆนะครับจะมีผู้เล่นบางส่วนบอกว่า HEIZOU ดีกว่าพี่เซียว แต่ก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าส่วนตัวมองว่าไม่ขนาดนั้นนะครับ เพราะ damage โดยรวมของเซียวยังทำได้ดีกว่า HEIZOU มากๆ แต่เทียบกับตัวละคร4ดาวตัวอื่นๆนะครับในตอนนี้ใครที่กำลังมองหา main DPS ดีๆสักตัวที่เป็นตัวละคร4ดาว HEIZOU ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยครับ เรื่องต่อมานะครับยิ่งเปิดหากลุ่มดาวให้ HEIZOU เยอะ HEIZOU ยิ่งเก่งขึ้นนะครับในบางมุมการเปิดหากลุ่มดาวบางคนอาจจะมองว่ามันแพงนะครับแต่ก็ต้องบอกตามตรงว่าถ้าเพื่อนๆอยากได้ damage หรือการเล่นที่ง่ายขึ้น มันก็คือราคาที่ต้องจ่ายนะครับจากที่หลายๆคนรู้นะครับว่าตัวละคร5ดาวในเกมนี้กลุ่มดาว0หรือ C0 คือมาตรฐานความเก่งของตัวละคร5ดาว ซึ่งเราก็สามารถเลือกได้ใช่ไหมครับว่าจะเปิดหากลุ่มดาวเพิ่มหรือไม่เปิดก็ได้ เพราะว่าในส่วนของตัวละคร5ดาวก็จะมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงมากนะครับแต่กลับกันนะครับ HEIZOU เริ่มมาแค่ C0 นี่ก็เก่งมากๆแล้วนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปนะครับทางเราก็ได้นำ HEIZOU ไปสู้กับบอสต่างๆในเกม แล้วก็ต้องบอกว่าผลลัพธ์ที่ได้เกินคาดมากๆนะครับ HEIZOU ทำ damage ได้แรงและต่อเนื่องมากๆ นี่ขนาดแค่ C0 ยังทำได้ขนาดนี้นะครับไม่อยากนึกเลยนะครับว่า C6 จะทำได้ขนาดไหน และถ้าพูดถึงการจัดทีมนะครับก็ต้องบอกว่า HEIZOU เป็นตัวละครที่จัดทีมได้ค่อนข้างจะหลายทีมมากๆนะครับการจัดทีมในคลิปนะครับทางเราได้ลองสลับเล่นหลายทีม โดยจะมีตัวหลักๆนะครับก็คือ HEIZOU กับเบนเน็ตซึ่งไม่ตายตัวนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อน สามารถเปลี่ยนเบนเน็ตเป็นตัวละครอื่นได้ แต่ที่แน่ๆนะครับทีมของ HEIZOU เราสามารถจัดได้หลายทีมนะครับเดี๋ยวทางเราจะตัดภาพให้ดูบางส่วนนะครับว่า HEIZOU สามารถเล่นกับทีมไหนได้บ้าง แล้วจริงๆ ถึงแม้ว่า HEIZOU ยังพอมีข้อด้อยอยู่บ้างนะครับ เช่นถ้านำไปเล่นตัวเดียวอาจจะลำบาก เพราะว่าเจ้าตัวจำเป็นมากๆที่ต้องทำปฏิกิริยาการกระจาย หากศัตรูไม่ติดธาตุอะไรก็อาจจะเล่นลำบากมากขึ้น แต่ก็คงจะน้อยคนมากๆนะครับที่จะนำตัวละครนี้ไปเล่นตัวเดียว และที่ทุกคนได้เห็นในคลิปไปนะครับต้องบอกว่า HEIZOU ผมยังปั้นไม่เสร็จดีนะครับ ยังเหลือต้องแก้อีกหลายอย่างเหมือนกัน แต่แม้ว่ายังปั้นไม่เสร็จนะครับ แต่ก็สามารถนำไปเล่นได้ทุกคอนเทนต์ในเกมแล้วนะครับณเวลานี้แถมยังทำได้ดีมากๆอีกด้วยนะครับขนาดผมเองยังรู้สึกตกใจเลยนะครับว่านี่มันตัวละคร4ดาวจริง ๆ หรือเปล่าสำหรับใครที่มี HEIZOU แต่ว่ายังไม่ได้ปั้นนะครับอาจจะด้วยจากเหตุผลที่ว่าไม่ชอบตัวละครที่ใช้สื่อเวทไม่มีสื่อเวทให้ หรือแม้แต่รู้สึกว่าตัวละครสื่อเวทเป็นบางเกินไป ผมแนะนำว่าลองปั้นดูนะครับไม่ได้ว่าเพื่อนๆอาจจะชอบตัวละครนี้ และใช้ตัวละครนี้ยาวๆเลยก็ได้ครับ เพื่อนๆมีความเห็นยังไงกับ HEIZOU ชอบไม่ชอบ หรือว่าจริง ๆ ก็ HEIZOU ก็งั้นๆนะครับไม่ได้มีอะไรโดดเด่นไปกว่าสีดาวตัวอื่นเท่าไหร่ มีความคิดเห็นยังไงก็มาพูดคุยกันได้นะครับที่ใต้คอมเมนต์หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องนี้วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า Take care ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ